สวัสดีวันศุกร์จ้าทุกคน วันนี้เราก็จะมาสุ่มปืน XM8 สีแดงนะจ๊ะ อ่ะ หมดกี่เพชรกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์นะคะ ไปเลยค่ะกล่องแรก
บอละนางเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบางนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่ก็ละนอนเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบางนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่ก็ละนอน
ส่วนตัวหมด 1,900 เพชรนะคะ อย่าลืมแท็กคนที่ 1 มานะคะ เขาคนนั้นอาจจะเติมปืน XM8 สีแดงให้คุณค่ะ นี่ใส่มาแล้วสวยจึงมาก เออ ก็เต้นไปเลยตัวแม่ตัวมัมสุดจ้า บ๊ายบาย